ที่เห็นที่เดินนำหน้านะครับก็จะเป็นของคุณน้องณรงค์ชัยเอี่ยมสะอาดนั่นเอง เดี๋ยว5ดอกเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวามือนะ9ดอกจะอยู่ฝั่งซ้ายครับ แบ่งกันไหว้ก็ได้ครับใครจะไหว้5ไหว้9นี่ของคุณน้องณรงค์ชัยก็แบ่งคุณพ่อไหว้5ดอกใช่ไหมครับ5ดอกฝั่งนี้ครับมา เดินขึ้นมาเลยนะครับเดินขึ้นมาเลย วันนี้วันดีนะครับอากาศสดใส เดี๋ยวเชิญที่รถเลยนะครับครับยืนหน้ารถเลยครับยืนหน้ารถเลย พระอาจารย์นิมนต์ครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ ยืนเลยนะครับยืนเลย เดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วส่งให้ก็ได้ครับไป ถ่ายกับเขาก็ได้ครับ ครับ ยืนตรงนี้ได้ครับเนี่ยยืนตรงนี้ได้เนี่ยเข้ามาเลยเข้ามาตรงโซนดอกไม้ครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาได้ครับถึงเข้ามาได้ครับเนี่ยยืนตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย เข้ามาเลยครับเห็นหมดทุกคนเห็นหมดทุกคนครับ โอเคเนี่ยสวยมาก นั่นแหละครับแทรกตรงนั้นแหละโอเคสวยมากครับสวยมากนะ ตัวเล็กยาวดอกไม้บังหน้าลูก นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวมองกล้องนะครับ1 2ครับ1 2กดไลค์ให้หน่อยครับผมแบบนี้นะ1 2 1 2เดี๋ยวขอภาพนิ่งสวยๆ1รูปนะครับผม เดี๋ยวระหว่างรอลูกค้ากำลังถ่ายรูปเล่นนะครับ เอาวางไว้ตรงโต๊ะรปภ.ก็ได้ครับ ครับ ดอกดาวเรืองครับ นี่ โดยรวยเฮงๆนะครับผมเดี๋ยวเอาดาวเรืองไว้ที่รถนะครับ ครับได้ครับใครไหว้ก็ได้มากุญแจ จะมีอยู่2ดอกนะห้ามทำหายนะแล้วก็กุญแจตัวนี้จะปั๊มไม่ได้ต้องใช้ของเขาเท่านั้นนะครับเพราะเขามีพวกสัญญาณกันขโมยด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณแม่เชิญฝั่งคนขับเลยครับ คุณแม่ก็อธิษฐานเลยนะครับพระในบ้านวันนี้ ลูกชายรับรถก็ให้รวยๆเฮงๆ
พวงมาลัยกับแฟนทุกคน
เดี๋ยวรูป ครับรูปนี้เอานี่เดี๋ยวไว้ตรงนี้นะครับที่เป็นช่อนะครับเอาวางไว้ตรงนี้ที่เป็นพวงก็แขวนตรงนี้เลย แล้วคันนี้ใครจะเป็นคนขับกลับครับ
ผมขับเอง
ใบขับขี่อะไรมีเรียบร้อยเนาะโอเคครับผม
ไม่เขียนให้ลุงใส่ให้ไหม
ก็ได้
เออนั่นแหละเพราะนิมนต์ท่านมาแล้วให้พระครูใส่ให้เลย
ได้
แล้วก็ให้เสียบกุญแจสตาร์ทให้ด้วยมันจะได้โอเคกว่ามั้ง
ครับ
ก็ไม่ขึ้นแล้วไม่เป็นไรก็เดี๋ยวนิมนต์พระครูมา
โอเค
ครับ
ในส่วนของตัวเกียร์ออโต้ใช่ไหมครับคือปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มันเป็นออโต้แล้วใช่ไหมครับตำแหน่งเกียร์จะอยู่ตรงตัว P นะครับ
ครับ
ตัว P ก็คือตรงนี้เลยเดี๋ยวของคุณน้องรณชัยดูนิดนึงตรงหน้าปัด เขาขึ้นเป็นภาษาอังกฤษไหมครับ
ครับเป็นตัวพี่
ตัว P ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า ตอนนี้ตำแหน่งรถอะอยู่ที่ตัว P แล้วนะครับแต่วิธีที่จะเข้าเกียร์ออโต้เนาะคืออันดับแรกอะ เท้าใช้แค่เท้าขวาเท้าเดียวนะ
ครับผม
ครับเท้าซ้ายไม่ต้องใช้ใช้แค่เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งอยู่แค่นั้นก่อนจะเข้าเกียร์ทุกครั้งนะครับลูกค้าต้องเหยียบเบรกแน่นๆ เหยียบแน่นๆนะแล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็เลื่อนตัวคันเกียร์เนี่ยลงมานะครับ โดย วิธีสังเกตว่าอยู่ตำแหน่งไหนถ้าสมมติลูกค้าเลื่อนมาแก๊กนึง ก็มองหลังทำงานนะครับก็แสดงว่าเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับถ้าอีกแก๊กนึงตัว N นะครับถ้าไม่แน่ใจมัน N ไหมก็ดูที่หน้าปัดก็ได้
ครับ
นะครับถ้าหน้าปัดขึ้น N ก็แสดงเป็นเกียร์ว่างอีกสุดท้ายเลยจะเป็น D ครับ จังหวะนี้แหละที่ รถมันจะไหล ครับถ้าสมมติว่าลูกค้าค่อยๆปล่อยเบรกรถก็จะค่อยๆขยับ นะครับถ้าปล่อยปุ๊บรถก็ไหลเลย
ครับ
ทีนี้ถ้าต้องการเติมความเร็วก็เอาขาแตะคันเร่งได้เลยครับถ้าจะเบรกก็คือเบรกได้เลย แต่ว่าขับรถ นานแต่ว่าขับแค่เกียร์ธรรมดา
ครับ
ครับ เดี๋ยว จะลองนิดนึงไหม ตัวออโต้
ลองก็ได้ครับลองตัวนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าลองรถทดสอบ
ครับ
ครับไปรถทดสอบดีกว่าเนาะ จากนั้นเดี๋ยวพี่ต่ายไปพาลองแป๊บหนึ่งเนาะ
ครับครับได้ครับ
เพื่อความชัวร์แล้วก็เดี๋ยวก่อนไปลองเนี่ย เชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้
โทรศัพท์มาโทรศัพท์ไหม เอาโทรศัพท์
เดี๋ยวพี่ต่ายขอดูแป๊บหนึ่งเนี่ยตั้งค่า ก็จะมีบลูทูธ
เดี๋ยวรอโทรศัพท์
ได้ครับเปิดแอร์ตัวนี้นะเปิดแอร์จะเป็นตัวนี้พัดลมแอร์นะครับ น้ำยาแอร์อย่าลืมเปิดสวิตช์ตัวนี้ด้วยนะ AC นะครับเดี๋ยวเขาไม่เย็นเนาะ อันนี้เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ต่ายปิดไว้ก่อนนะครับ ร้อนร้อนเหมือนกันเลย <laughs> เดี๋ยวให้ดูขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เครื่องมือนะครับถ้าจำเป็นต้องใช้เครื่องมือจะอยู่หลังเบาะนะตรงนี้
ดับเครื่องก่อนนะครับ
ได้ครับได้ เนี่ยเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องมือถอดยางอะไหล่แม่แรงอยู่ตรงนี้ทั้งหมด ดึงกุญแจออกเลยนะครับ เนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้นะ นี่
ครับผม
ครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวไปลองรถทดสอบกันแป๊บหนึ่งไป ไม่พ้นแกอีกแล้วบุญกอบเลย ไป พาลูกค้าลอง เดี๋ยวตั้งลำให้ลูกค้าแป๊บหนึ่ง คือลูกค้าขับรถเป็นขับรถแข็งแต่ลูกค้าไม่เคยขับออโต้แค่นั้นนะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าขับรถไม่เป็นนะ ขับเป็นขับแข็งด้วย คือไม่ได้เปิดสอนขับรถนะอันนี้เป็นลูกค้าเราก็อยากให้เขาขับได้อะครับไม่ได้ขลุกขลักตอนออกอะไรเงี้ย ปรับให้พอดีนะแต่ว่าตัวนี้จะแตกต่างจากของเรานิดนึงคือมันจะเป็นไฟฟ้าแต่ว่าก็คือปรับให้พอดีก่อน
ปรับเองนะครับ
ใช่ครับปรับเอนจะเป็นตัวนี้ เอาให้พอดีก่อนนะเอาให้พอดีก่อนนะ ขา เบรก คันเร่ง โอเคครับผมได้นะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ตาปิดประตูนะ เดี๋ยวรบกวนคาดเข็มขัดด้วยนะครับ
ได้ครับ คาดไหม
ได้ครับถึง นิดนึงรบกวนนิดนึงนิดนึง
ไม่หรอกของผม
ได้ไหม
ถึงไหม
ถึงไหม
ถึงไหม ถึงไหมครับ
จะตื่นโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายรบกวนแป๊บนึงโอเคเบาะปรับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทีนี้
แป๊บนึงนะ
ตัวเกียร์เช็คดูตำแหน่งเนาะตัวนี้จู P ถูกต้องไหม
ครับ
นะครับแล้วทีนี้เบรกนะครับเหยียบเบรกไว้แน่นๆเลย เหยียบเบรกเนาะเหยียบเบรกนะครับแล้วทีนี้ เกียร์นะครับลองเลื่อนดูทีละเกียร์ก็ได้แต่ว่าตอนนี้พี่ต่ายยังไม่ได้เอาเบรกมือลงนะครับ
เดี๋ยวผมเลื่อนดูก่อน
ครับเลื่อนดูก่อนแก๊กแรกก่อนตัวนี้คือจะเป็นเกียร์ถอยหลังนะ
ครับ
ถ้าเราปล่อยคันเร่งเนี่ยปล่อยเบรกเนี่ยรถมันจะถอยหลังคือกล้องมองหลังทำงานคันนู้นก็จะเหมือนกัน อ่ะเช็คดูด้วยฝั่งนู้น ถูกต้องไหมโอเคครับแล้วทีนี้ เกียร์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัว N ไหม ตัว N เห็นไหมฝั่งนู้นขึ้น N ไหม
เอ็นครับ
N ครับ นั่นแหละแล้วก็สุดท้ายเลย D แต่ นิดนึงนะครับถ้าสมมุติว่า ดันไปด้านขวาเนาะมันจะเป็นเกียร์ธรรมดานะสังเกตดูไหมมันจะเป็นเลข1เลข 2ใช่ครับเห็นไหมนั่นแหละ
เลขหนึ่งครับ
คือถ้ายังไม่คล่องก็ไม่ต้องเอาแค่ดีอย่างเดียวพอ นะครับนี่และทีนี้เหยียบเบรกไว้แน่นๆนะ เอาเบรกมือลงครับ โอเคครับผมเอาเบรกมือลงนะแล้วก็ค่อยๆนะค่อยๆปล่อยเบรกค่อยๆนะอย่าเพิ่งเหยียบคันเร่งค่อยๆ ค่อยๆนะ โอเค ค่อยๆปล่อยเขาไหล แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพ้นโค้งก็เดี๋ยวค่อยใช้ความเร็วอันนี้คือปล่อยเขาไหลไปก่อนนะครับเท้าก็เลียเบรกไปก่อนก็ได้ โอเค เรื่อยๆครับ ประมาณนี้คันนั้นก็จะประมาณนี้แหละ ลองแตะคันเร่งดูนิดๆก็ได้ เดี๋ยวขวานะ แล้วก็เดี๋ยว วนครับ หมุนโค้งกลับ คือตัวนี้วงเลี้ยวมันแคบอยู่แล้วครับหมุนพวงมาลัยสุดได้เลย ครับสุดได้เลย นั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละ นี่ เป็นไงคล่องไหมครับ
ได้
ได้เนาะได้เนาะ
ได้
แล้วก็
ที่ไหน
ไปตรงที่เราจอดเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวผมถอยเข้าเอง โอเคตรงนี้แหละครับตรงนี้ครับจอดได้เลยจอดได้เลย เวลาจอดเนาะเหยียบเบรกนะครับก็ ดันได้เลยนะครับ
ต้องกดไหมครับ
กดครับกด ครับแล้วก็ขึ้นเบรกมือนะครับเบรกมือขึ้นทุกครั้ง โอเคครับผม
เออโทษครับพี่ขอถามนิดนึงกรณีที่เราเตะคันเกียร์มาแล้วเข้าไปทางขวาอย่างเงี้ยครับมันจะขึ้นหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราขับมันจะขึ้นสองสามอย่างเงี้ย่
ครับ ไม ครับเขาจะเป็นเกียร์ธรรมดาเลยลูกค้าต้องโยกตัวเกียร์เอง
มันก็ขึ้นอย่างเงี้ย อ๋อ
คือลูกค้าต้องโยกตัวเกียร์เอง
ครับ
ครับ
มีบวกกับลบ
ใช่ครับ คือถ้าบวกก็คือเพิ่มเกียร์1 2 3 4 5 6
อ๋อไปทางขวาก่อนแล้วค่อยโยกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ทีนี้คือมันเป็นโหมดเกียร์ธรรมดาครับ
อ๋อ
คือถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ตัวนี้ให้ชินก่อน
ใช่เป็นตัวดีให้ใช้ดีกว่า
ใช่เป็นตัวดีให้ชินก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อย
อ๋อ
ใช้โหมดอื่นๆก็ค่อยๆหัดไปเนาะ
นะครับ
โอเคเดี๋ยวกดดับเครื่องครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็น push start โอเคเดี๋ยวดับเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวออก 11:59 นะขึ้นรถได้เลยครับขึ้นรถได้เลย อาจารย์เดี๋ยวผมปิดประตูนะครับ
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อ
อ่ะ เจ็บครับ เอาพี่นิมนต์ขึ้นเลย ว่าปลอดภัยถึงบ้านสวยงาม โอ้ยกินบอกเลยรอเลยสะอาดสิ
<laughs> เอาไปโรบินสันต่อแล้วครับ